สวัสดีจ้า มื้อนี้ ตื่นขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดแนวกิน ให้เจ้าของ ผู้ขับรถเพิ่นบ่กิน เพิ่นกินขนม และกาแฟ เจ้าของเลยเฮ็ดแนวกินกินเอง กินเสร็จแล้วก็สิไปเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าเสร็จแล้ว ก็สิเอาไปสีหญ้า ไปสีเสร็จแล้วก็สิเอาไปให้งัว พอ แล้วจากงัวก็สิไปปัดเล้า ปัดเล้าเสร็จแล้วก็สิไป เนอะข้าวไว้ให้เขาเกี่ยว ตำแตง ตำแตงใส่ถั่วปลี กับย่างเนื้อ เนื้อหมู แล้วก็ไส้กรอกวุ้นเส้น